โอ้โห น้อง Aya กับน้อง Osher วันนี้เหมามาเล่นที่ Little Space เลยใช่ไหม Aya ใช่ด้วยเหรอ โอ้โห นี่มีเรือลำใหญ่ วันนี้ปิดเลย วันนี้น้อง Aya กับ Osher มากับแก๊งเพื่อนๆใช่ไหม <laughs> มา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 ไหน Osher เล่นอะไร
เล่นแทมโบลีน
เล่นแทมโบลีนเหรอ เล่นยังไงอ่ะ ฮะ นี่มีบ้านพักมีหอประภาคารด้วยเนอะใช่ไหม Osher โอ้เขามีให้เลี้ยงกระต่ายด้วยเหรอ โอ้มีพี่ปลาหมึกอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้โห มีพี่ปลาวาฬ ไหน Osher เล่นแทมโบลีนยังไง ฮะ นู่นนี่บ้านในนั้นจะเป็นห้องแอร์ ไหน Aya เล่นแทมโบลีนเหรอ ไม่ต้องถอดรองเท้าก็ได้ Osher โอ้โห นี่ลุยทรายเลยใช่ไหม Osher โอ้โห อุ้ยเขามีหมูด้วย Aya หมูอุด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  โอ้โห ดูเจ Aya ขึ้นไหวเหรอ <laughs> ไหวไหม ไม่ไหว Osher ขึ้นไหวเหรอ โอ้ ขึ้นไม่ไหวมั้ง โอ้มีหมูอุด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 เลยเหรอ หมูเต็มเลย อุ้ยหมูเต็มเลย มีกระต่ายด้วยนู่นนู่นนู่นกระต่าย นี่ไงมีกระต่ายด้วยอยู่ในกรง หลายตัวเลยหลายตัวเลย แล้ว Osher เล่นเลยนะ เล่นกับหมูหมู Osher ก็ชอบสัตว์ใช่ไหม Osher ตกใจเลยโอ้โหหมูหลายตัวไหม Osher วิ่งไปนู่นแล้วตามเจ้ไปแล้ว โหเจ๊ยาเอาของมาตากเหรอ อันนี้คือล้างเรียบร้อยแล้วใช่ไหม หืม อ๋อไปเล่นตักทรายใช่ไหม อ๋อ Osher ก็มาเล่นตักทรายเอารถแทรกเตอร์มาตักทรายเหรอ
เอารถเอ็กซ์เอารถไฟมา
อ๋อเอารถ truck เหรอ เล่นกับซิลใช่ไหม Osher นี่เจเจกับ Osher เล่นตักทรายนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งใช่ไหมเล่นขอเล่นตักทรายก่อน โอเค บ๊ายบาย